โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Meownum นะครับ อยู่กับเกม Roblox Map Ninjatime นะครับ ก็ คลิปวันนี้เป็นคลิปสรุปอัปเดต ศูนย์จุดห้า นะครับ ของเกม Ninjatime ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก็โอเค จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับผม ครับที่เขาอัปเดตมาก็คือเวลาเกิดบอสนะครับ ก็คือเขาปรับเวลาเกิดของเจ้าโบนกับ คุรามะเนี่ยใหม่นะครับ ให้มันเกิดถี่ขึ้น คือปกติเนี่ยคุรามะจะเกิดแค่สาม สามเวลาในหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่มเวลาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็ เป็นเวลาของ Time Zone ยู ที ซี นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นด้านซ้ายด้านขวาแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคุรามะกับโบน แล้วก็เอาหิน เขาเอาหินตรงนี้ออกนะครับ ก็คือเราสามารถเดินเข้าไปหาบอสได้เลย ไม่ต้องรอเวลานะครับ เอ้ย ไม่ต้องรอ เออ ไม่ต้องรอเวลานั่นแหละ หมายถึงว่าไม่ต้องรอหินมันเปิดออกนะครับ เราสามารถเข้าไปยืนรอได้เลย อ่ะ แล้วก็ อีกอัปเดตหนึ่งก็คือ คนที่ เวล แปดสิบห้า นะครับ เลเวลตรงเนี้ย เนี่ย เลเวลตรงเนี้ยนะครับ เวลตัน แปดสิบห้า นะครับ เขาจะแจกนะครับ เป็น เอ่อ สล็อต สล็อต clan นะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย เขาจะแจกเพิ่มมาอีกอันหนึ่งฟรีๆเลยนะครับ เขาจะแจกเป็นสล็อตที่สองนะ แต่สำหรับคนที่ ซื้อสล็อตที่สองไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้มาเป็น ยี่สิบ clan spin แทนนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ก็ลอง คิดกันเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ของผมก็ซื้อไว้แล้วก็ได้ ยี่สิบ clan spin นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้ทำไม โอเค แล้วก็แก้บั๊กนะครับ สิบแปด รายการ แล้วก็บั๊กบั๊กเล็กอีก เจ็ด รายการ ก็ปรับปรุงตัวเกมให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ เอ พี เอส ตก อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม ช่องเป็นช่องโหมดครับ คือปกติเนี่ย แซด เอ็กซ์ ถึง Z เนี่ย แซด เอ็กซ์ ซี วี มันจะแบบ skill มันจะยาวถึงตัว Y ใช่ไหม ก็ตอนนี้เขาก็ปรับใหม่เป็น ถึงแค่ตัว T นะครับ skill ที่เราจะใช้ได้แบบ skill พวกเนี้ย อ่ะ skill พวกเนี้ยอะไรแบบเนี้ย อ่า อันนี้มันจะต้องใช้ clan mode ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ เนี่ย พวกโหมดก็คือพวกลูกตา พวกโหมดลูกตาอะไรอย่างเงี้ย โหมด อ่ะ พวกนี้จะต้องมาใส่ใน โหมดนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เนตรวงแหวนกับ อัคราสาบพร้อมกันได้แล้วนะครับ เพราะอัคราสาบตอนนี้เขานับเป็นโหมด ก็คือต้องไว้ในช่องตัว G เท่านั้นนะครับ ส่วนช่องตัว Y ก็คือ Awaken เขาจะไว้ใช้สำหรับเปิดร่างซูซาโนโอนะครับ แล้วก็เปิดประตูด่านของ fighter นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือช่อง skill ที่เราจะใช้ได้ก็จะลดลงเหลือแค่ หก ช่องเท่านั้น นะครับ แล้วก็ content ใหม่ที่สำคัญสำคัญเลยก็คือ เขาเพิ่มธาตุไม้เข้ามานะครับ ของ เซนจูกับของมันก็คือของเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าผมจะแยกเป็นคาถาไม้เฉยๆ ก็คือของ ยามาโตะนะครับ แล้วก็เป็น เซียนเซียนไม้ก็คือของเซนจู ก็คือเป็นเซนจูพันกรนะครับ Thousand Hand โอเค อันนี้ก็คือ สอง อันใหม่ แต่ผมยังไม่ได้รีวิวในคลิปนี้นะครับ ก็รอดูคลิปถัดไป แล้วก็ เพิ่มในช่องกระเป๋านะครับ กระเป๋าตอนนี้ ยู ไอ จะเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้น แล้วก็มองง่ายขึ้น เพราะว่า เพราะว่ามันใหญ่ขึ้น แล้วก็ เขาบอกเป็นเอ่อ stat ต่างๆ ปกติเขาจะไม่บอกนะครับ อย่างเช่นชุดนี้เขาจะไม่บอกว่า stat มันบอกมันบวกอะไรบ้าง ตอนนี้เขาก็บอกทุกอย่างเลยนะครับ บอกทุกอย่างเลยทุกอันเลยนะครับ บอกหมดเลยก็จะ โอเค ดีเยี่ยม แล้วก็เป็นเรื่องของ อาวุธนะครับ พวกสล็อตเนี่ย อย่างบางคนถามว่าจะเอาอาวุธไปใส่ในช่องสล็อตยังไง ตอนนี้ไม่ต้องลากแล้วนะครับ ก็คือกดติ๊กสังเกตนะเลขหนึ่งผมเป็นหมัดล็อกลีอยู่นะครับ อันนี้เป็นคุไนเนาะ ผมกดติ๊กตรงนี้เปิด ชึบ นี่นะครับ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นคุไนเลยนะครับ แล้วเราสามารถใช้ได้เลย โอเคนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนกลับเป็นหมัดล็อกลีฟึบ อ่า smooth smooth ลื่นไหลนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ที่ผมชอบที่สุดสำหรับอัปเดตนี้เลยก็คือ เขา buff เรื่องของเนตร ทุกเนตรเลยนะครับ เป็นโหมดก็คือ ใครที่ใช้เนตรวงแหวน เวลาเปิดเนตรนะครับเขาก็จะบวกความสามารถ บวกความสามารถไปอีกนะครับ ของเลนเนียกัน อันเนี้ยก็บวกเหมือนกันนะครับ อย่างตอนนี้เลือดผม หกพันเก้าร้อย ถ้าผมเปิดเนตร เลือดผมก็จะเด้งนะครับ เห็นไหม เจ็ดพันห้าร้อย จากกะจาก สองพัน เป็น สองพันสี่ร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ชอบมากเลย มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรกนะครับ เนตรพระเจ้า มันจะให้ไก่กาแบบตอนแรกนั้นไม่ได้นะ ตอนนี้นะครับ เพิ่ม damage ของเนตรต่างสาระมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย อย่างผมจะแค่ไม่กี่ skill นะ เอาสัก สองสาม skill พอก็ประมาณเอา skill แรกอันนี้เป็นยิง missile ห้าฮิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะฮิตละเจ็ดสิบ กว่าๆ skill damage รวมๆมันจะแค่ห้าร้อยนิดๆ แต่ตอนนี้นะครับ มันกลายเป็นฮิตละ สองร้อยเก้าสิบห้า โคตรเยอะเลยนะ สองร้อยเก้าสิบห้า ยิง cooldown แปดวิ ยิงห้าฮิตก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ขายเทพพิชิตฟ้า จาก แปดร้อย กว่าๆ เก้าร้อย กว่าๆ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าเกิดว่าผมมีเอ่อ Family ของมันอีกก็น่าจะ สองพัน up นะครับ อ่ะดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ hit hit ละ ห้าร้อย ถือว่าดีมากนะครับสำหรับอัปเดตนี้ แล้วก็ อืม เขาก็ปรับโครงสร้างใหม่นะครับ เป็นแบบว่าปรับให้มันดีขึ้นให้มัน smooth ขึ้นแบบอย่างท่า dash อันนี้อันนี้ผมวิ่งเร็วเพราะว่าตระกูลเทพสายฟ้าเหินนะครับ โอเค ก็ท่าวิ่งท่าอะไรท่า dash เหมือนเดิม เหมือนเดิมนี่หว่า ก็เขาอาจจะอาจจะปรับเพิ่มในอนาคตนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดต ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสุ่มหาเท้าสั้นแคนกับคาถาไม้มารีวิวให้ทุกๆคนดูนะครับ แล้วก็ไอเรื่องของซูซานโอเนี่ย เดี๋ยวนะ เรื่องของซูซานโอนี่มันน่าจะยังเปิดได้แค่ร่างร่างกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าร่างไอ้ร่างตัวใหญ่ armor อ่ะเป็นร่างชุดเกราะร่าง perfect เนี่ยมันยังต้องใช้ mastery ห้าสิบ ซึ่งตอนเนี้ย mastery เนตมันยังตันแค่ ยี่สิบห้า อยู่นะครับ ก็คงต้องรอเป็นอัปเดตหนึ่งคงต้องรอเป็นอัปเดตถัดไป โอเค ประมาณนี้สำหรับอัปเดต ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดนะครับ โอเค ก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะไปสุ่มหาคาถาไม้ละ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ไปละ บ๊ายบาย